ออมจ้าออม อ้อมอ้อม ออมจ้าออมคืนนี้ขอนอน
Sean on the beat.
พวกเราคือชอย ไม่ต้องมาบันจอยบางวันพวกกูมีสกอยอยากสอนใจ พวกกูจะแข่ง PUBG ROV Free Fire ตามสไตล์เด็กไทย e-sport พวกกูจะแข่งกูเข้าทะลอก ไม่ได้จากเงินหรอกช่วยแชร์ส่งไปบอกต่อให้รู้จัก Choice Esports ใครอยากจะมาเล่นเกม หรือใครอยากมาส่งนักเลงบอกเลยพวกกูไม่เกรงก็มาดิครับ
อยากเล่นเกมอยากกินไก่ อย่าโชว์นักเลงท้ามาเล่นเกมต้องไม่โชว์ไก่ ลงชื่อชิงรางวัลบางวันอาจได้กินไก่ตอนนี้พี่อาจไม่ดังถ้าน้องเชื่อฟังรับรองถูกใจรางวัลที่มีมากมายแบ่งพันไม่ได้เคยนับถ้ามึงอยากลองจับ ลงแข่งก็ได้มั้ง
Sean on the beat.
อยากดังชุดใหญ่ชุดเล็กถ้าพี่ถูกสเปคให้เลย ฟรีไม่ต้องแข่งแล้วมึงอะเอาไปเลย ผมดิวเลอร์ ผมดิวเลอร์
พวกเราคือชอย ไม่ต้องมาบันจอยบางวันพวกกูมีสกอยอยากสอนใจ พวกกูจะแข่ง PUBG ROV Free Fire ตามสไตล์เด็กไทย e-sport
อยากเล่นเกมอยากกินไก่ มึงต้องโชว์นักเลงถ้าเล่นไม่เก่งก็ไม่ต้องโชว์ไก่อยากเล่นเกมอยากกินไก่ อยากโชว์นักเลง ต้องไม่โชว์ไก่
เยโด ในตู้มีแต่ของในสมองมีแต่เธอ โอ้โห
อย่าลืมไปลงแข่งกันนะ ใช้อีสปอร์ตอ่ะ เข้าใจไหม ฮะ อย่านะ
Sean on the beat.
ใส่แว่น สวัสดีค่ะ บอลอ้อมค่ะ
เข้ามาร่วมกันแล้วอ๋อโอเคครับผมไปถึงคำถามแรกกันเลยฮะตื่นลนแล้วตอนนี้พอเจอสาวแล้วลน
ค่ะ
โอ้โหเธอคุณอยู่ไม่นิ่งแหละ
แล้วนะครับผม โอเคครับผมน้องออม
มือนี่สั่นเลยโอ้โห
สั่นงิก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 เลย น้องออมรู้จักพวกเราจากช่องทางไหนฮะ
เดี๋ยวได้สั่ง
มือสั่นมือสั่น
เฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อ Facebook เหรอครับ
Okay.
เออ
มีคน แชร์หรือว่าอะไรยังไงฮะทำไมถึงเจอพวกเราจากช่องทางนี้ฮะ Facebook
เข้าไปค้นหาว่าจะหาห้องซ้อมอะค่ะก็เลยเจอเพจนี้ก็เลยลองเข้าไปดูมันโอเค
อ๋อ อ๋อก็เลยดูเฉยๆก็เลยได้เล่นนะครับผมแล้วเห็นสัปดาห์ที่ผ่าน
เออ
ค่ะ
มาไม่ได้มาลงเล่นกับเราเบื่อห้องซ้อมพวกเราแล้วเหรอฮะ
อ๋อ
อ่ะ
เปล่าค่ะผู้เล่นยังไม่พร้อมค่ะ
อ๋อผู้เล่นยังไม่พร้อมโอเคครับผมก็
อ๋อ
อ่า
ไว้ถ้าพร้อมก็มาลงทะเบียนเล่นกับเราด้วยนะ โอเคไหมฮะ
ได้ค่ะ
อาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้านะ
Okay.
อ่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับน้องออมยังไม่จบนะเพิ่งคำถามแรกเองนะฮะ โอเคครับผม
โอเค
กดดันไหมเนี่ยไม่กดดันนะ
แล้วเป็น เออแล้วเป็นไงบ้าง
อ่าคุณ
ได้
การเข้ามาเล่นร่วมกับเราเป็นไงบ้างครับเจอผู้เล่นเป็นไงเก่งหรือว่า เรามีการเตรียมทีมอะไรยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
เอาเรื่องของการอันแรกก่อนอะไรนะที่คุณบอกเมื่อกี้
อะไรวะ
<laughs>
ก็นั่นแหละ
เรื่อง
ความรู้สึกไงในการเข้ามา
ที่เข้ามาเล่นอะไรเงี้ยแบบทีมที่แข่งกันด้วยยากไหม
ร่วมเล่นกับห้องเรา
คู่แข่งก็ยากอยู่นะคะเพราะว่า
เก่ง
มีแต่คนแบบตัวตึงๆนะคะมีแต่คนเก่งๆมาเล่น
อ๋อมีแต่แรงยากน้องออมไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้นะครับน้อง
เออ relax relax
เอา แบบว่า relax relax หน่อยก็ได้นะครับผม
อ้อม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 
อ้อม
เออ
อ่าเรียกอ้อมเรียกออมก็ได้ค่ะ
เนี่ย
เรียกออมก็ได้เอ้
อ๋อเรียกออมก็ได้โอเคครับออมจ้าออมคืนนี้ขอนอนออมจ้าออมคืนนี้ขอนอนออมจ้าออมคืนนี้ขอนอน
ย
อ้อมได้ไหม อ๋อ
ใจคุณได้วะ โอ้แม่งชอบเลย
โทษนะครับหยอกเล่นนะน้องออมตอนนี้สถานะยังโสดอยู่ใช่ไหมฮะโสดอยู่ใช่ไหมฮะอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
โสดค่ะ
เอ้ยแม่โปรโมทด้วยโปรโมทให้ด้วย
โอเคครับผมขอบคุณมากนะโปรโมทด้วยนะใครเข้ามาติดตามน้องออมนะครับอย่าลืมเข้าไปตามดูเขาด้วยนะฮะแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่คุณออนถามในส่วนของการวางทีมยากไหม
เออ เออเตรียมตัวมายังไงบ้างครับก่อนจะลงห้องซ้อม
ใช่ครับ
อ๋อก่อนจะลงห้องซ้อมก็มีการวอร์มทีมอะค่ะ
Okay.
ก็มีการซ้อมการวอร์ม
เออ
เล่นมานานยังครับสำหรับ PUBG Mobile
เล่นมา3-4 ปีแล้วค่ะ
โอ้นานอยู่นะ
สามโอ้ 34 ปีเลยเหรอฮะ
โอ้โหนานไป
อ๋อ อ๋อ
3-4 ปีค่ะ
นานจังเขาบอกออมอายุเท่าไหร่ฮะเนี่ยตอนนี้
21ค่ะ
เออ21
21เองอ๋อน้องออมถูกแล้วออม
ชอบเลยคุณอ่ะ21
จ้าออมคืนนี้เมียกูดูปะเนี่ยเออ
<laughs>
อ่ะโอเคครับผมขอบคุณน้องออมเดี๋ยว
น้องออมเป็นคนจังหวัดไหนครับ
อ่า
กรุงเทพไหม
เป็นคนจังหวัดอุบลค่ะ
อ๋อ
อุบลราชธานี
มา มาจากอุบลนะมาจากอุบลนะ
อ๋อเป็นคนอุบลใช่ไหมครับผม
เออ
แล้วได้แบบว่าปกติแบบว่าไปเที่ยวที่ไหนไหมอุบลมีที่เที่ยวอะไรเจ๋งๆบ้างไหมฮะ
เออ มีอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
มีที่เที่ยวเยอะแยะค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้จะแนะนำมาไหนดี
ไม่รู้จะแนะนำอะไรดีโอเคครับไม่เป็นไรฮะตามนั้นแหละฮะยังไงวันนี้ก็ตะกุกตะกักไปหน่อยเพราะว่าพวกพี่ก็เพิ่งเริ่มรายการเป็น EP 0ครั้งแรก
เออ
เออ
ครับขออภัยนะแล้วก็ ไม่รู้จะเชิญใครอ่ะนึกมาเป็นชื่อแรกเลยฮะขออภัยด้วยนะฮะอ่าโอเคครับผมแล้ว
เออ
ไม่เป็นไร
ครับผมขอบคุณมากฮะ การเตรียมตัวก่อนลงเล่นใช่ไหมแล้วอ่ะอันนี้อยากรู้มากเลยเคยแบบว่าเล่นเกมแล้วแบบว่าโดนเพื่อนด่าไหม
ได้
เคยแบบว่าเล่นเล่นเล่นแล้วโดนเพื่อนในทีมด่าแล้วทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมีมั้งไหมฮะ
มีไหม
ถ้าเป็นหนูอะไม่มีแต่ถ้าเป็นคนอื่นอะไม่แน่
อ๋อแล้วเคย
เขาพูดไม่ได้เขาทีมเดียวกันคุณจะให้เขามาว่ากันเองได้ไงล่ะ
อ๋อที่ อ๋อเออใช่ใช่ใช่ครับผมอ่ะแล้วเคยก็คือเคยโดนด่าแต่ว่าไม่เคยด่าเขาอย่างนี้ป่ะฮะ
เออ คุณต้อง เออ ดีแล้วดีแล้ว
ใช่ไหม
ไม่เคยโดนด่า
อ๋อไม่เคยโดนด่า
ไม่ก็โดนด่าด้วย
ผมว่า
แล้วก็ไม่เคยด่าเลย
อ๋อ
เออ
ครับผมผมขอโทษนะฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวกลัวน้องออมด่ามากเลยตอนนี้นะฮะ อ่ะโอเคแล้วก็นะเคยแบบว่าแอบแฟนแอบแม่เล่นเกมจนแบบทะเลาะอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
เออมีไหม
อืม
ไม่ค่ะแม่ไม่ว่าครอบครัวไม่ว่าค่ะ
อ๋อ จริงเหรอก็คือสนับสนุนด้วยหรือว่าเราแค่เล่นเป็นงานอดิเรกเฉยๆหรือว่าเริ่มจริงจังแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้
โอเค
ก็แค่เล่นเป็นเวลาว่างค่ะ
อ๋อดีเลกนะ
ช่วงนี้โควิดไม่มีงานทำค่ะ
อดิเรก อ๋อโควิดโอ้มา
อ๋อ
Choice Esports Thailand ไหมฮะ
<laughs>
เออ โอเคครับผมก็อ่ะไปในส่วนของคำถามต่อไป
อืม
นะฮะ ก็แล้วอยากให้ห้องซ้อมเราปรับปรุงอะไรไหมแบบ
เออ
ลองพูดจากใจหน่อยแบบว่ามีไหมแบบว่าแบบเอ้ยพี่คนมันทำอย่างนี้น่าจะดีนะเป็นแบบนี้น่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยมีแนะนำไหม
เออ มีอะไรแนะนำเราไหมเออ
ใช่เพราะว่าเราก็เพิ่งจัดอะไรอย่างเงี้ยครับมีพอจะมีบ้างไหม
อ๋อ ส่วนตัวหนูไม่มีนะ
ครับผมแต่เพื่อนๆมี
ก็ดีดีทุกอย่างค่ะ
ดีทุกอย่างครับอ๋อพิธีกรก็ดีพิธีกรก็ดีด้วยใช่ปะล่ะ
อืม
อ๋อพี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่นครับผมเอาอีกแล้วหงอยเลยตั้งแต่แฟนมึงมาดูเนี่ยไม่ท่าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เออผมชอบคุณอ่ะคุณแม่งแพรวพราวมากเลย
เอา แถวพาวอะไรล่ะ
เออ
อ่ะเออแล้วเป็นคำถามนอกเรื่องมั่งเอ้ยเอาในเรื่องก่อนดีกว่าขออภัยครับผมเป็นปกติชอบใช้ปืนประมาณไหนฮะ Uzi sniper หรือว่า
เออ
อะไรยังไงฮะ
ก็สไนค่ะระยะไกล
อ๋อ
ระยะใกล้ก็สเปรย์ก็
อ๋อ
M4 ค่ะ
อ่า
อ๋อ M4
M4 M4
ครับผม
M4
เอ๊ะตำแหน่งในทีมเรานี่มีการวางตำแหน่งกันไหมครับ สี่คนเนี่ยในทีมหรือว่าใครถนัดอะไรก็ไปเล่นเลยหรือว่าไม่ต้องมีการวางตำแหน่งหรือยังไง
ใช่หรือว่าเออเปิดมาก็ใส่แหลกเลยอะไรเรื่องไงฮะ
ใครถนัดอะไรก็ไปเล่นอย่างนั้นนะ
อ่าแล้วแต่เกมนะ
อ๋อแล้วแต่นะ โอเค
มึงอะถ้า
ใช่ค่ะ
มึงถนัดเรื่องผู้หญิงอ่ะ
อ่ะกู
เราก็เนี่ย
ทำไมวกมากูได้วะ
ก็ อ่ะโอเคครับอ่ะโอเคน้องออมอย่าเพิ่งเกาหัวนะฮะครับผมขอโทษครับ ครับผม ปกติชอบฟังเพลงแนวไหนบ้างไหม
เออ
มีเพลงที่ชอบ
ก็ สตริงค่ะลูกทุ่งบ้างสตริงบ้าง
สตริงทั่วไป อ๋อยกตัวอย่างได้ไหมฮะยกตัวอย่างสักวงหนึ่งเผื่อพี่จะตาม
กอดเสาเถียงนี่ผมก็ชอบกอดเสาเถียง
ร้องไง
ฮะโอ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 
ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น
อ่าเขาบอกประมาณนั้นด้วยครับโอ้
นะ
เพราะว่าเป็นคนอีสานไงก็
อ่า
ฟังเพลงลูกทุ่งลูกทุ่ง
อ๋อ
ว่าวได้ไหมว่าวได้ไหม
เฮ้ยมึงว่าอะไรวะเออ
คนอีสานก็ต้องว่าว
อ๋อเออ
เออ
มึงเล่นเองนะกูไม่ช่วยนะอ่ะอ๋อเอาโอเคก็คือเพลงประมาณนั้นอ่ะจริงไม่เกี่ยวหรอกเพลงอีสานก็เพราะเพราะเพราะครับผมฟังได้ทุกเพลง
เออเยอะเยอะผมยังชอบฟังเลย
ใช่ครับผมอ่ะ จบไปเฉยๆเลยขอเล่นมุกหน่อยนะฮะ
เออ
อ่ะแล้วก็มี
น้องออมเคยบวชมาครับ
<laughs> อันนี้กูเขียนไว้แต่
อ้าว
อ๋อ
ก็เห็นมึงบอก
เอาไว้
เห็นมึงสคริปต์ในคำถามอ่ะ
ไม่ ไม่เกี่ยวอะไม่เกี่ยว
น้องออมเคยบวชเนี่ย
น้องออมไม่เคยบวช
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะเป็นผู้หญิงไม่บวชไม่ได้เออ
อ่าน้องออม ไม่บวชไม่บวชแต่น้องออมไม่เคยบวชมาใช่ไหมครับ
<laughs> มึงก็ยังถาม
ไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่ใช่ไหมโอเคครับผมตกใจถ้าบวชมาพี่ก็คงตกใจนะฮะ
เออ เออมีเรื่องอะไรเล่าให้เราฟังไหมมีเรื่องผีไหมเล่าให้เราฟังได้นะ
แล้ว
เคยเจอไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่เคยเจอผีแต่อยากเจอพี่หรือเปล่าอ้าว
ไอ้ ย
ครับ
เอาแล้ว
นี่
พี่
วาซาน
วาซ่าน
มาสั้นนะฮะครับผมพูดเล่นนะไม่สั้นไม่สั้นเลยไม่สั้น
เออ ทำ เอ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะ
พอได้ที่ไหนอ่ะโอเคอ่ะแล้วถ้าเกิดแบบว่าเราโดดเนี้ยถ้าสมมติเป็นใน
เออ
map ของmap แรกอะไรแล้ว Sanhok ใช่ไหม
อ่ะ อีรันเกล
มีเมือง อีรันเกลขออภัยครับผมอีรันเกลอย่างเงี้ยเราจะโดดลง map โดดลงที่เมืองไหนอะไรเงี้ยมีแบบตำแหน่งประจำเมืองประจำหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
ก็มีลงไมต้าค่ะแล้วก็ยาร์ด
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเมืองประจำ
อ๋อลงไมต้ากับยาร์ดนะ
ครับผม
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือเมืองประจำอ่ะ
แล้วคนในทีมเนี่ยสมาชิกในทีมก็คือเพื่อนกันหมดเลยป่ะครับหรือว่าหาจากในเน็ตมาหรือยังไง
อ่าอ่าอ่า
หาจากในกลุ่มค่ะกลุ่ม PUBG
อ๋อในกลุ่มอ๋อ
อ๋อผม
Okay.
เออดีนะ
นึกว่าแบบเป็นเพื่อนเนี่ยมาเล่นด้วยกันก็คือมา
เป็น community นะใช่ไหมไม่ได้เป็นเพื่อนรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
มารู้จักกันในเกมค่ะ
อ๋อ
รู้จักกันในเกม
โอเคโอเค
ครับผมแล้วเคยเล่นเกมแล้วเจอผีบ้างไหมครับอะไรวะใครเขียนสคริปต์มาวะเนี่ยแต่ว่าเคยแบบเล่นเกมตอนคืนว่านั่งเล่นเกมตอนคืนแล้วแบบว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยมีบ้างไหมฮะ
อะไร มึงแหละ
ไม่มีเนาะ
หนูไม่เคยนั่งเล่นเกมค่ะหนูนอนเล่นเกมอย่างเดียว
อ๋อนอนเล่นเกมอย่างเดียว
เขาอะไม่มีหรอกแต่มึงอะจะมีอะไรมาข้างหลังแน่ๆกลับบ้านไปอะกูว่ามี
อ๋อ ใช่ใช่น่าจะมีอะไรมาข้างหลังพี่แน่เลยครับน้องออม
ใช่ ใช่
อ่า
<laughs>
เออนี่จะอยู่โอเค
ชอบอ่ะ
เล่น
ชอบมึงจริงๆเลย
โดนด่าแล้วอ่ะช่วงนี้อ่ะก่อนเชียร์ฟุตบอลยูโรอะไรบ้างไหมฮะ
เออ เออ
ก็เชียร์แมนยูค่ะ
เฮ้ยแมนยู
เอ้ย
แมนยูไม่ใช่ยูโรน้องออมครับผม
เต็งพอ
เอาละ
อ่ะ
สโมสรไงสโมสร
ใช่บอลยูโรบอลยูโร
เออ อ่าโอเคครับ
ถ้าบอลยูโรหนู
มาแล้ว
ไม่ค่อยรู้จัก
อ๋อบอลยูโรไม่ค่อยรู้จักแบบฟุตบอลทีมโลกอะไรไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมฮะ
อ่าโอเค
อ่ะโอเค
มาเปิดมาฝากผลงานหน่อยครับ
ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปแล้วน้องออม
มา ฝากผลงานหน่อยได้ไหมมีอะไรให้เราติดตามไหมครับฝากเพื่อนๆที่ดูอยู่
ฝากผลงานหน่อย ใช่ครับผม
มีเพจค่ะบอลอีสปอร์ตแล้วก็ TikTok บอลอีสปอร์ตค่ะ
อ๋อครับผมอย่าลืมไปติดตามสำหรับเพจบอลอีสปอร์ตแล้วก็
เอ้ยมี TikTok ด้วยนะ ใช่ เปิดวาร์ปได้ครับเปิดวาร์ป
ค่ะ
เปิดอาจจะ
ทีมงาน request มา
ได้ไหมสะดวกไหมครับน้องออมเปิด IG อะไรเงี้ยให้คนมาติดตาม
ได้ค่ะไอจีค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราเปิด
มา
ให้ดูนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ
ทีมงานโอ้โหทีมงานนี่ไวนะ
ติดตามน้องออมสุภาวดี ครับผมโอ้โห
อย่างไวเลยไอ้ตีเนี่ยตัวไวเลย
ก็ ขอบคุณมากนะครับที่แบบว่า
โอ้ นี่
ดูวาร์ปก่อนดูวาร์ปก่อนโอ้โหไม่ธรรมดา
ไงโอ้โห ไงไอจี
เฮ้ยปกติผมไม่ดูผมฟังธรรมะเดี๋ยวคุณดูเลยคุณดูเลย
อ๋อ
คุณ
เอาตัวรอดก่อนเลยนะ
ดูเลย เฮ้ยคุณดูเลยปกติ
ไอ้นี่
อะไรเลย
โอเค
ครับ
นะ
ประมาณนั้นนะครับผมในส่วนน้องออมพอแล้ว
ไปกดดูนะทุกคนไปดูนะโอเคครับ
ครับผมในส่วนของออมสุภาวดี21ใช่ไหมใน
อ่า
IG ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
21นี่มาจากไหนอะอะไรคือ21
ใช่ 21นี่เป็นเลขที่วันเกิดค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเคอ่ะโอเคครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณน้องออมมากๆนะครับผมแล้วก็
โอเค มา ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ให้เราสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็ที่ให้เกียรติถ้าเราล่วงเกินข้อมูลไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
อ่า ได้ครับขอบ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆครับน้อง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ออมบอลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้จบไปแล้วสายแรก
เออขึ้นเลย
ปวดชีปวดชี
Choice